สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปแค่ดันเจี้ยนก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามันไม่ทันนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ก็ไปที่ไปเจอเชียงหลิงแล้วครับ เชียงหลิงเป็นตัวละครหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเมืองหลี่เย่นะ แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ในเมืองมอนสตัดอยู่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็แรงค์สิบสามแล้ว อยากรู้จังนะครับว่ามันยากขนาดไหนนะ นี่ครับ ถึงตรงนี้ครับ นี่ไงอยู่ตรงนี้พอดีเลย และตรงนี้ก็เป็นดันเจี้ยนด้วยครับ เริ่มเลย ดูซิว่ามันจะยากถึงขนาดไหนนะ
<sighs> Slow down! It's dangerous in here! Ingredients don't stay fresh for long.
โอ้โห มาเจอบอสเลยอันดับแรก
Nice and spicy!
เหลือแค่ตัวเดียวนึกว่ามันตายหมดแล้วนะ
We need to get going before they expire. She's quite the fighter.
โอเคครับ อ้าว ประตูปิด
Seems foraging for ingredients takes more than just luck.
โอ้โห
Nice and spicy.
ตัวนี้สู้เก่งดี โอ้โห ตีตัวนี้ ก่อนเลย
Out of the frying pan, into the fire!
โอ้โห
That really hurt!
อย่าเลือกใช้แต่เชนหลิงอย่างเดียวนะ เพราะว่าเชนหลิงเนี่ยมัน อู้ โอ้โห เห็นใช้ได้เลย เลือดตอนนี้น้อย
Get them!
เรียบร้อยครับ ตาย เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ตอนนี้ทำอะไรต่อครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้ต้องปีนไปครับ นี่ เกือบตายแล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ต้องหาทางไงก็ได้ให้ไป ต้องใช้ตัวนี้แล้วครับ อันนี้มันต้องยิงนะ เดี๋ยวเล็งก่อน เล็งตรงไหน ยิงเลยครับ อ้าว ตอนนี้เอาไงต่อครับ ลูกศรชี้แล้ว นี่ครับประตูเปิดพอดี ตอนนี้เจอบอสอีกแล้ว
Nice and spicy!
เป็นประเภทน้ำแข็งนะ วันนี้ขออนุญาตแค่ดันเจียนก่อน
Out of the frying pan, into the fire!
ดันเจียนโบราณสถานแห่งหนึ่งนะ เชียงหลิงนี่คือ การต่อสู้ดีไม่มีไม่มีพลาดเลยนะ ฟันได้อย่างรัวๆเลยครับ นี่ครับ โห มาอีกสามตัว เหลือแค่ตัวเดียวครับ มันกระโดดมาพอดีเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็อีกสามตัวนะ
Nice and spicy!
ใช้หมีตัวนี้เลยครับ มันเป็นตัวน้ำแข็งนะ แต่ว่ามันต้องใช้ตัวประเภทไฟในการทำละลายในการละลายตัวนี้นะ โอ้โห มันกระเด็นไปเลย
Yikes! Look over there! The icicles up ahead are falling!
โอ้โห ยากกว่าเดิมอีก
Be careful not to get hit. It will definitely hurt!
น้ำแข็งแท่นนี้ตกมาครับ
Guoba, get them!
ยากกว่าเดิมอีกครับ อือหือ ผุดมาจากรู มันต้องตามบอสเข้าไปข้างในนะ
Eat this!
นี่ครับ ใช้ทำให้ตายเลย นี่ครับ เปิดแล้ว ไปตรงไหนต่อ นี่ครับ มาตรงนี้ มันมีสัญลักษณ์ไฟทั้งหมดสองอัน นี่ครับ ใช้ไปแล้วอันหนึ่ง มีทั้งหมดกี่อันเนี่ย สี่อันรวมครับ
You're toast! Guoba, get them!
มันต้องใช้ไงเนี่ย
Out of the frying pan, into the fire!
ใช้ตรงนี้หรือเปล่าครับ นี่ มันเป็นประตูเปิดนะเนี่ย สี่ประตูนี้อย่างยากเลยครับ
Nice and spicy!
มันต้องใช้นี่หรือเปล่า มาแล้วครับ
Hey!
นี่ครับได้แล้ว
Aha! This must be it!
ไอ้นี่นี่มันหมายถึงอะไร
Oh, it's huge!
โอ้โห
<laughs> This is perfect!
ต้องต่อสู้ด้วยครับ
Come to me, my little treasure! Whoa! My ingredients are attacking me!
โอ้ my god
<laughs> Help me put him in his place!
แอมเบอร์เลือดอยู่นิดเดียวครับ นี่ครับ ใช้ยิงตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห โอ้ my god
No one escapes my sights! Ugh, I'll never surrender!
โอ้
Out of the frying pan, into the fire! Help! My dinner is attacking me!
รัวๆเลยครับ รัวๆเลยครับ เร็ว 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 เรียบร้อยครับ ดันเจียนตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
Dinner time! Even better if it's paired with a bit of swine. <laughs> Your version just ruins it. Wait, there. This must be the boar that hunt, but Paimon's... Where have I seen this before? Hmm. Aha!
พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ลีเย่เหรอครับ
It was in the Historia Naturalis of Liyue. This pattern is unmistakable. It belongs... Wow! How is this one still alive after so long? Paimon's pretty... I read that this condensate of jumbo cryocyme... Right!
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะกลับสปริงเวลนะ กว่าจะผ่านมาได้นี่ก็อย่างยากครับ โอเคครับ ตอนนี้ออกจากดันเจียนนะ โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ต่อ quest ต่อไปนะครับ แต่ว่าเวลามันไม่ทันจริงๆนะ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ